ที่จังหวัดหนองคายเนี่ยปีที่แล้วก็ท่วมหนัก ปีนี้ก็เลยต้องโอ้โหเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องแบบทุกๆวันเลยนะคะ
อืม ค่ะ
มาดูเรื่องของการป้องกันน้ำโขงล้นตลิ่งค่ะ รองผู้ว่าราชการหนองคายนะคะได้นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจพนังป้องกันน้ำโขงล้นตลิ่งในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย พบส่วนใหญ่ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยสมบูรณ์ สามารถป้องกันน้ำโขงล้นตลิ่งได้ตลอดฤดูฝนนี้ค่ะ ช่วงบ่ายวันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมานะคะ นายไพฑูรย์มหาชื่นใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พร้อมกับผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ได้ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบพนังป้องกันน้ำโขงล้นตลิ่ง และตรวจสอบระดับน้ำในแม่น้ำโขงในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย จุดแรกค่ะ ไปตรวจที่สวน สวนอุทกวิทยาที่หนึ่งหนองคายนะคะ ก็ได้ตรวจสอบระบบกล้องตรวจจับระดับน้ำโขงอัตโนมัติ ได้ตรวจพนังป้องกันน้ำโขงที่ใช้บิ๊กแบ็กและกระสอบทราย ไปตรวจดูระดับน้ำโขง จุดที่สองนะคะ ไปตรวจพนังป้องกันน้ำโขงบริเวณหลังพันทวีรีสอร์ท จุดที่สามค่ะ ไปตรวจบริเวณวัดมีชัยท่านะคะ จุดที่สี่ค่ะ ไปตรวจพนังป้องกันน้ำโขงตั้งแต่พระธาตุล่าหนองถึงชุมชนท่าใต้ซอยแปดค่ะ ภาพรวมพบว่าส่วนใหญ่เนี่ยบิ๊กแบ็กยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยสมบูรณ์
ค่ะ
สามารถป้องกันน้ำโขงล้นตลิ่งได้เป็นอย่างดีค่ะ ส่วนที่ชำรุดนะคะก็จะมีการเข้าไปซ่อมแซมแก้ไข เพื่อให้สามารถป้องกันน้ำโขงล้นตลิ่งได้ตลอดฤดูฝนนี้ค่ะ
สำหรับระดับน้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดหนองคายล่าสุดวัดที่ส่วนอุทกวิทยาที่หนึ่งหนองคายกรมทรัพยากรน้ำนะคะมีระดับอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ห้า เมตรค่ะซึ่งต่ำกว่าระดับวิกฤตอยู่ สามจุดหนึ่งห้า เมตรนะคะซึ่งถือว่าเป็นระดับน้ำที่สูงคาดว่าพรุ่งนี้นะคะจะมีน้ำระดับเพิ่มขึ้นอีกนะคะเนื่องจากระดับน้ำทางตอนเหนือนั่นก็คือที่สถานีเชียงคานจังหวัดเลยวันนี้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเจ็ด เซนติเมตรขณะที่พนังป้องกันน้ำโขงเอ่อล้นตลิ่งนี้นะคะเทศบาลเมืองหนองคายก็ได้มีการก่อสร้างทั้งหมด เก้า จุดด้วยกันค่ะระยะทางกว่า ห้า กิโลเมตรขณะนี้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะและจะมีโครงการก่อสร้างเพิ่มอีกหนึ่งระยะทางประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรหากระดับน้ำโขงมีระดับสูงกว่าระดับที่คาดการไว้นั่นเองค่ะอืม
ค่ะ อืม ปีนี้ด้วยความที่ได้บทเรียนจากปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ปีนี้ก็เลยมีการเตรียมความพร้อมมาตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะพอถึงช่วงฤดูที่น้ำโขงเยอะมากจริงๆเนี่ย
อืม
ก็ยังไม่มีการล้น อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะ
ค่ะใช่ใช่
ข่าวดีของพี่น้องชาวหนองคายเลย เพราะปีที่แล้วเนี่ย ก็เตรียมแบบโอ้โหไม่มีใครคาดการณ์ว่าน้ำโขงจะมาเร็วมาเยอะขนาดนั้น
จะล้นขนาดนี้ใช่ค่ะก็เลยทำให้เกิดน้ำท่วมในเขตพื้นที่เศรษฐกิจหนองคายเนี่ยถือว่าหนักหนามากเลยอาการสาหัสมากตอนนั้นเพราะว่าทุกอย่างท่วมหมดเลยนะคะแต่นี่แหละค่ะอย่างที่น้ำฝนบอกได้บทเรียนมาแล้วก็เลยมีการเตรียมการรับมืออย่างเต็มที่แต่แม้ในขณะนี้นะคะฝนจะลงมาเยอะก็จริงแต่ระดับน้ำน้ำโขงก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ยังโอเคอยู่
อืม อืม ใช่ ยัง ยังสามารถไหลไปตามเส้นทางของเขาได้ดีอยู่
อืม ค่ะ